อยากเห็นไหมคะว่าเขากินขนุนยังไง ขนุนสี่กล้วยเข่งสับปะรดก็น่าจะเป็นเข่งแล้ว
เรื่องอื่นๆพี่ไม่ว่า แต่ว่าเรื่องกินพี่ขอนะ อัปเดตอาการพลายโค้กหลังคุณหมอมาแวะตรวจ วันนี้คุณหมอยังคงให้ยาแก้ปวดแก้อักเสบให้โค้กกิน ส่วนการล้างแผลฉีดแผลจะต้องฉีดยาล้างแบบวันต่อวัน แต่ในส่วนของฝ่าเท้ายังคงต้องทำทุกวันครับ ส่วนอาการอื่นๆยังถือว่าโอเคครับ ที่เห็นยืนกินแบบนี้สมาชิกไม่ต้องกังวลนะครับ โค้กอยากกินแบบชิลๆครับ พิงไว้ขาจะได้ไม่รับน้ำหนักมากจนเกินไป ส่วนการเดินของโค้กตอนนี้เพื่อนๆสมาชิกลองส่องดูจากคลิปนะครับ ตั้งแต่ที่เราเห็นกันตั้งแต่วันแรกที่เราเจอโค้กใหม่ๆจนถึงวันนี้ โค้กเริ่มเดินได้ดีขึ้นพอสมควร แต่เขาจะระวังเรื่องการก้าวขาพอสมควรนะครับ เพราะแผ่นเท้าที่ขาที่สร้างใหม่ยังไม่สมบูรณ์ ยังคงต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งนะครับ ถึงจะพร้อมใช้งานแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับมาหันมาหาพี่เร็ว เร็วมีขนุนกล้วยกับสับปะรดอยู่นี่เร็ว เขาต้องหันมาหาพี่ พี่ไม่โยนไปให้หรอกเร็ว เออเก่งมากลูกเก่งมาก เก่งมากเลย โอ้เก่งมากลูก หันมาหาพี่นะ ขยับลูกขยับ ขยับขาซ้าย เอ้ย จะเอื้อมทำไมเราขยับมาสิลูก อืม
คลิปน่ารักทีเด็ดสำหรับโค้กวันนี้ก็คือ ดูสเต็ปการโชว์กินขนุนแบบเทพๆ
ยากแท้
กินแบบไหนให้โลกต้องจำ ยกขึ้นมา
อยากเห็นไหมคะว่าเขากินขนุนยังไง ถนัดข้างขวาค่ะ เอางาข้างขวาทิ่ม
ใช้งาแทงให้ยับ
ปอก
ขยับให้แตก แดกให้หมด เฮ้ย กินให้หมด
แล้วก็หันกลับไปที่เดิม <laughs> ทำไมเป็นช้างแบบนี้
อารมณ์มันพาไปครับ เห็นโค้กกินแล้วคิดถึงขนุนขึ้นมาทันที
ลูกที่สอง หันมาเร็ว ต้องหันมากินหันมาตรงนี้เลย พี่ไม่โยนให้เออมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ มาแล้วเว้ยเร็วเร็วเร็วหันมาลูกเออเดินมาเดินมายกซ้ายยกซ้าย เอ้ยยก ทำไมลากขวาอยู่
ยังครับยังไม่หมดต่อด้วยสับปะรดครับกินแล้วเด็ดหัวทิ้งไปอย่างไม่เสียดาย อืมท่าทางเขาอร่อยมาก
ขยับมาอีกหน่อยลูกขยับมาอีกหน่อย ขยับมาอีกหน่อย อืมอืม อืมแต่มันไม่ยกใช่ปะ ขยับมาอีกหน่อยลูกขยับมาอีกหน่อย
กลับเข้าป่าไปรอบนี้ลืมให้หมดนะโค้กว่าพี่โค้กอ่ะกินอะไรไปบ้างเดี๋ยวชาวบ้านชาวสวนเขาจะสอยเอา
ไม่ยกซ้ายเว้ย ยกขวาแต่ไม่ยกซ้าย แต่ขวาก็ยังลาก
ขอขอบคุณคลิปข่าวรายวันจากกลุ่มอนุรักษ์ช่วยเหลือสัตว์ป่านะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะมีส่วนร่วมหรือช่วยสนับสนุนกลุ่มให้ไปติดต่อที่เพจกลุ่มอนุรักษ์ช่วยเหลือสัตว์ป่านะครับ อ้อที่กลุ่มมีการประมูลของมาขายเพื่อนำรายได้มาช่วยสัตว์ป่าด้วยนะครับส่วนของที่นำมาประมูลก็สมาชิกจากกลุ่มนี่แหละครับที่ส่งมาให้เพื่อเอาไปทำกิจกรรม
เอากล้วยใส่กระบะไว้
ส่วนท่านใดไม่สะดวกผมใส่หมายเลขบัญชีไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ
อืมสี่ลูกก็วันเนี้ย ตั้งแต่พี่มาเนี่ยนะ ขนุนสี่ กล้วยเข่ง สับปะรดก็น่าจะเป็นเข่งแล้ว
พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับที่หมายเลข หนึ่งสามหกสอง แล้วก็อย่าลืมกดซับเพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับขอบคุณครับ